สวัสดีค่ะ คนไกลไปตุกเจโลนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจโลได้มาเยี่ยมเมือง เอเธนค่ะ อันนี้นะคะ คือรูปภาพของพระวิหารของ เทพ ปกรณัมกรีกในตำนานกรีกนะคะ เพิ่งลงจากเครื่องและสมองยังรวนเลยนะคะ จะบอกว่าจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คืออะโครโปลิสนะคะ ก็คือ เทือกเขานะคะ เทือกเขาที่มีวิหารพระวิหาร พาร์ธีออนนะคะ ของเมืองเอเธน ที่เราเพิ่งลงจากเครื่องนะคะ ก็เลย ถ่ายวิดีโอนะคะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คือทางลง ไม่ใช่ทางออก จริงๆอยากเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ ขอไลฟ์ก่อนนะว่าไม่ใช่ไลฟ์ขอถ่ายวิดีโอก่อน เผื่อเพื่อนๆคนไหนมา ที่สถานีไม่ใช่ สนามบิน International เมืองเอเธนนะคะ จะได้ทราบว่าบรรยากาศ สนามบินเป็นยังไงบ้างนะคะ ลงจากเครื่องก็เดินมานะคะ ให้ความรู้สึก เดินไกลพอสมควรเหมือน สนามบินสุวรรณภูมินะคะ กว่าจะเจอ กระเป๋า กว่าจะเจอ รางสะพานกระเป๋านะคะ แล้วก็ ขึ้นบันได ลงบันไดไปข้างล่าง แล้วก็เดิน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 นะคะ แล้วก็ ตอนนี้กำลังจะขึ้นบันได เลื่อนนะคะ เพื่อไปตรงรางรับ กระเป๋านะคะ อันนี้คือที่ลงจากเครื่องเมื่อกี้นะคะ แต่ตรงนี้เขาไม่ให้เข้านะคะ ก็เลยต้องอ้อมไปอ้อมมานะเพื่อที่จะหาทางออกกัน บรรยากาศนะคะ เที่ยวบินที่ลงนะคะ ก็จะวุ่นวายพอสมควร ที่นี่นะคะจะมี รถไฟนะเข้าเมืองเอเธนแล้วก็มีรถบัสด้วยนะคะเจโรได้ search มานะคะรถบัสเนี่ยจะอยู่ ตรงประตู gate ที่3ระหว่างที่4นะคะ รถบัสจะออกไปก็จะเจอ รถ บัสนะคะ เพื่อเข้าเมืองเอเธนเลยเนี่ยราคา5ยูโรนะคะ รถไฟก็8ยูโร ถือว่าราคาสลัดกระเป๋าแล้วก็ ถ้านั่งแท็กซี่เนี่ยก็40ยูโรขึ้นไปนะคะ ก็ โดยประมาณนะคะ เดินไกลพอสมควรนะเนี่ยเหมือนลงสนามบินเมืองไทยเลย
On the metro station. From where did you arrive? From Toronto?
Oh shoot, I should have read that thing.
From where did you arrive?
I am Piraeus. Go Piraeus.
Yeah, this way. From Toronto or Luton, exit or baggage claim this way.
Metro to Piraeus.
Yes. Toronto or Luton passengers this way. For exit or baggage claim. Toronto or Luton passengers this way, please, for exit.
จะมี พนักงานบอกนะ คะ อันนั้น7ถึง
Toronto or Luton passengers this way for exit. Toronto or Luton passengers exit or baggage claim this way.
จริงๆแล้วมันเขียนป้าย
Passengers from Toronto or Luton exit or baggage claim this way.
Exit
Luton or Toronto passengers this way.
มีพนักงานทำให้สับสนนะคะคิดว่านางบอกทางออกนะจริงๆเปล่า เขาบอกทาง flight ที่จะลงนะคะว่าไปรับกระเป๋าตรงไหนบ้างนะเจโรไม่รับกระเป๋านะคะเจโรรับทุกอย่างขึ้นเครื่องหมดเลย โอ้โหนะคะ คนมากันเยอะมากเดือนนี้เป็นเดือน เดือนอะไรล่ะ เดือน August August ก็คือเดือน กรกฎาคมสิงหานะคะเดือนสิงหานะคะเป็น หน้าที่คนมาเที่ยวยุโรป summer holiday นะคะเยอะมากๆแล้ว August เนี่ยเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรล่ะงวดสุดท้ายละของการเที่ยว summer holiday นะคะเพราะว่าเดือน September คือเดือนกันยายนเนี่ยอากาศจะเริ่ม เย็นขึ้นนะคะ อากาศจะเริ่มเย็นขึ้นก็การท่องเที่ยวหา holiday แบบที่มีแสงแดดเนี้ยก็จะมีโอกาสยากขึ้นนะคะเดือน กรกฎาคมเดือนสิงหานะคะ ผู้คนก็จะมา เที่ยวกันเยอะเป็นพิเศษนะคะ ฉันก็งงงวยนะ ฉันก็งงงวยนะ หาป้าย exit นะคะหาป้ายทางออกอยู่ พอเจอทางออกละ เขาก็มีป้ายภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า exit เนี่ยคือทางออกหรือว่าก็จะถามอะไรก็มี airport information นะคะ แล้วก็เดินออกไปเลยสวยๆ arrival nothing to do from EU country arrival เจโลมาจากประเทศของเชงเก้นนะคะ EU ก็ออกช่องนี้นะคะ ออกมาก็จะเจอฮัลโหลฮัลเลนะคะ เจโลจะหา gate ที่3นะคะเพราะว่า รถบัสเนี่ยจะอยู่แถว gate ที่3แต่ว่าต้องรอเพื่อนนะเพื่อนมาจาก ประเทศเดนมาร์กนะคะก็ เดี๋ยวจะมาหาอะไรกินแต่ก่อนจะไปหาอะไรกินเนี่ย จะพาเพื่อนๆไป ดูแบบทัศนียภาพข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะว่า หน้าตามันเป็นยังไง ก็มีร้านยานะคะมีร้านยามีร้านเบเกอรี่เต็มไปหมดเลยมีร้าน ขายดอกไม้นะคะ เมืองเอเธนไม่น่าจะเป็นเมืองที่แพงนะคะ เกต ทิสี ไปดูก่อนนะคะว่ารถ บัสเนี่ย มันมีป้ายบอกนะคะว่าเมโทรไป ในเมืองนะคะแล้วก็ เอารถบัสก่อน ไม่ ไปหาก่อน เจอแต่เมโทรนะคะ อ๋อ Public Bus อันนี้คือ Public Bus นะคะ แต่ว่าที่จะต้องขึ้นเนี่ย ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนนะแต่ว่าแผนที่เนี่ย เขียนว่าต้องข้ามถนนนะเจโรไม่มั่นใจก็ต้อง งมๆไปก่อนนะคะว่า อะไรยังไง ขอไปหาอ่านกันนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกสนามบินเอเธนนะคะ วุ่นวายพอสมควรนะคะ วุ่นวายพอสมควร อ๋อ เขามี จุดขายรถบัสนะคะรถไฟ รถรางมีมดมีจุดขาย ticket นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะไปดูบรรยากาศนะคะ ไปดูบรรยากาศ เดินเล่นๆไปเรื่อยๆ ถ้าจะไม่ผิดรถบัสที่จะต้องไปในเมืองเอเธนเนี่ย จะเป็นเบอร์2นะคะ จะเป็นเบอร์ M2 นะคะ ขอตั้งหลักก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจโรขอไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ไปขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะออกมาใหม่ จะออกมาไลฟ์ให้เพื่อนๆชมนะคะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอห้องน้ำแล้วค่ะขอไปเข้าห้องน้ำก่อน